เซนได้มีคณะกรรมการคุ้มครองการออกเล่นรางวัลเข้าห่วมเพื่อปฏิบัติหน้าที่ตรวจการควร้อมของอุปกรณ์ที่จะนําใส้ในการออกเล่นรางวัลแต่ละสนิดและเซนยังเยืนผลการออกเล่นรางวัลตามตัวจริงไว้เป็นหลักฐานในเวลานี้คณะกรรมการคุ้มครองการออกเล่นรางวัลก็ได้สําเร็จการตรวจกาควร้อมของอุปกรณ์ที่จะนําใส้ในการออกเล่นรางวัลเป็นที่เพอย ต่อไปคอยพนักงานออกเลขรางวัลได้ออกมาประจำนาทีขอเชิญพนักงานออกเลขรางวัลออกมาจากเสียงเลขบัตรที่ยืนในขันเป็นขั้นที่หนึ่ง <ś led> ได้แก่บัตรหมายเลขสามขอเชิญพนักงานออกเลขรางวัลออกมาจากเสียงเลขบัตรที่ยืนในขันเป็นขั้นที่สอง ไดเกบัตรหมายเลข2ขอเสริมพลังงานออกเลขรางวัลออกมาจกเสียงเลขบัตรที่ยืนในขันเป็นขั้งที่3ในไดเกบัตรหมายเลข6ขอเสริมพลังงานออกเลขรางวัลออกมาจกเสียงเลขบัตรที่ยืนในขันเป็นขั้งที่4ในไดเกบัตรหมายเลข1ขอเสริมพลังงานออกเลขรางวัลออกมาจกเสียงเลขบัตรที่ยืนในขันเป็นขั้งที่5 เนแบัตรหมายเลข4และขอเสริมพนักง,งานออกเลขรางวัลออกมาจากเสียงเลขบัตรที่ยืนในขันเป็นขั้นทีหกซึ่งเป็นขั้นสุดท้ายเดแกบัตรหมายเลขห้าพนักง,งานออกเลขรางวัลจะได้ขึ้นเป็นประจำหน้าที่ยูต่ลในตุ่มตามหมายเลขบัตรที่ตัวเองจกเสียงได้ งานออกเลขรางวัลก่อได้ขึ้นไปประจำหน้าที่ยูตะระหน่ยตุ้มตามหมายเลขบัตรที่ตัวเองจกเสียงได้เป็นที่ยบรห้อยลำดับต่อไปพนักงานออกเลขรางวัลจะได้ทาการบรรจุหน่วยบานเข้าใส่หน่ยตุ้มทั้งหกหน่วยตุ้มให้ครบหน่วยตุ้มละสิบหน่อยบานซึ่งจะเริ่มแต่หมายเลขหนึ่งหาหมายเลขศูนย์ หน่วยที่นนหนึ่งหมายเลขกหนึ่งหน่วยที่สองหมายเลขสอง หน่วยที่สามหมายเลขสามหน่วยที่สี่หมายเลขสี่ หน่วยที่5หมายเลข5หน่วยที่6หมายเลข6 หน่วยที่เจ็ดหมายเลขเจหน่วยที่8หมายเลขแปด หน่วยที่เก้าหมายเลขเก้าและหน่วยที่สิบหมายเลขศูนย์ บรรจุในบานเขาใส่ในตุ้มก็ครบในตุ้มและซิบในบานเป็นที่เยบีห้อยต่อไปขอให้พนักง,งานออกเลขรางวัลหมุนในตุ้มต้องหงุยตุ้มไปมพร้อมกันเป็นขั้งที่หนึ่ง ในโอกาสต่อไปขอเฮียนเชิญคณะกรรมการคุ้มครองการออกเลขรางวัลได้เกียรติขึ้นไปประจำหน้าที่อยู่แต่ละหนตุ้มนำพนักง,งานออกเลขรางวัลมีคือดังนี้ 1. ขอเฮียนเชิญนคณะกรรมการผู้ต่างหน้าจากกระทรวงนิติธรรม 2. คณะกรรมการผู้ต่างหน้าจากศูกนย์กลางนเราวร้างสาร 3. คณะกรรมการผู้ต่างหน้าจากกระทรวงแถลงข่าววัฒนธรรมและท่องเที่ยว 4. คณะกรรมการผู้ต่างหน้าจากห้องวการสำนักงานนายกรัฐธมนิรี 5. คณะกรรมการผู้ต่างหน้าจากกระทรวงป้องกันความสงบและ6คณะกรรมการผู้ต่างหน้าจากกระทรวงการเงินขอเฮนเซิร์ คณะกรรมการคุ้มครองการออกเลขรางวัลทางหกภาคส่วนจะได้ขึ้นเป็นประจำหน้าที่อยู่แต่ละหน่วยตุ้มนำพนันงานออกเลขรางวัลเพื่อห่วมกิจกรรมกดเสียงให้ในบ้านตกลงมาสู่บอลนองหับทางด้านนอก ขณะนี้ขณะกรรมการคุ้มคร้องกันออกเลขรางวัลก็ได้ขึ้นไปประจำหน้าที่อยู่แต่ละในตุ้มนาพนังงานออกเลขรางวัลเป็นที่เทียบห้อยต่อไปขอให้พนักงานออกเลขรางวัลหมุนในตุ่มตะฮงในตุ่มไปพร้อมๆกันอีกเป็นขั้งที่สองการดําเนินกิจการหวยพัฒนาจะเป็นการพักรรอยอารมณ์ของผู้ที่รักเส้นสุรางวัล เป็นการสร้างอาชีพเสริมสร้างวิเหตุงานทำาและได้แห่เททงเจิาตัวหัวสร้างและภาพของประมาณของหลักด,ด้วยการเก็บเอาเงินส่วนหนึ่งที่หมุนเวียนในท้องตลาดพื่งเข่าส่ระบบการเงินธนาคารเช้งคู่กับกรรมต่อบนเสี่เหลือสังคมใะอีกด้านหนึ่ง,งเธอจำกัดแต่นั้นต่างๆที่โดยถูกต้องตามระโยชยบกฎหมา ในโอกาสต่อไปขอเฮียนเซิร์นคณะกรรมาการได้กดเสียงให้หน่วยบานตกลงมาสู่บอน้งหับทางด้านนอกหน่วยตุ้มระหนึ่งหน่วยบานขอเฮียนเซิร์นขอขอบใจนะคณะกรรมาการลำดับต่อไปขอให้พนักง,งานออกเลขรางวัลได้ถือขันขึ้นไผ่ับออาหน่วยบ้านที่ตกลงมาสู่บอน้งหับทางด้านนอกของแต่ละหน่วยตุ้มเพื่อน้าไปบรรจุล้มกันใส่อุปกรณ์งกลม หน่วยที่1หน่วยที่2ห,หน่วยที่3หน่วยที่4หน่วยที่5และหน่วยที่6ต่อไปพนักงานออกเลขรางวันจะได้ทำการบรรจุหน,น,น่วยบานเข้าใส่อุปกรณ์วงกลม หน่วยที่1หน่วยที่2หน่วยที่3หน่วยที่4หน่วยที่หและหน่วยที่6การบรรจุในบ้านเข่าใส่อุป,ปกรณ์มงกมุมก็ได้สำเร็จเป็นที่ยับห้อย ในโอกาสต่อไปขอให้พนักงานออกเลขรางวัลหอมาประจําทีอยู่อุปกรณ์เลขเสียงประจำหลักเพื่อทําการบรรจุหน่วยบานเลขเสียงเข้าใส่อุปกรณ์มีทั้งหมด6หน่วยบานซึ่งจะเริ่มแต่หมายเลขหนึงหาหมายเลข6หน่วยที่1ห,หมายเลขหนึ่ง หน่วยที่สองหมายเลขสองหน่วยที่สามหมายเลข3หน่วยที่4ี่หมายเลข4ี่ หน่วยที่ห้หมายเลขห <c oughs> และหน่วยที่6หมายเลข6 <c oughs> การบรรจุหนว่วยบ้านเลขเสียงประจำลักเข้าใส่อุปกรณ์ก็ได้สำเร็จเป็นที่ยนที่ห้อยในโอกาสต่อไปขอเห็นซิญนคณะกรรมการ ผู้ต่างนาจากคณะขาธิการสภาหแห่งชาตไดเ้เกียรติขึ้นมาประจำนาทีอยู่อุปกรณ์เลขเสียงประจำลักขอเห็นเซิร <c oughs> ์พนักงานนกเลขรางวัลจะได้ทำการมมนอุปกรณ์เลขเสียงประจำลักเป็นขั้นที่หนึ่ง กล่รางวัลกำลังทำการคายนิบาติมาเลขเสียงประจำลักเป็นขั้นที่หนึง่งเดิเมหมายเลขหนึง่งขอเสริมพนักงานออกเล้รางวัลที่ประจำอยู่ในตู้หมายเลขหนึง่งพร้อมทางคณะกรรมการได้ออกมาประจำนาทีอยู่อุปกรณ์ของกลมพนักงานออกเล้รางวัลจะได้ทำการหมุนอุปกรณ์ของกลมเป็นขั้งที่หนึง่ง จาว่ารส่สรสเงกเรื่ลงไปแจ้งการคณะกรนมการพบว่าผู้ต่องทำผิดว่าิดมาปรกอบใจน้ำคณะกรรมนนาการขอให้พนักงานกเล่ยรางวัลไดจับเอาในบานเลยนาไปวางไว้อยู่บนห้องหักยูทีตัยังรักเสพนพนักงานออกเล่นรางวัลจะได้ทำการหมลอุปกรณ์เลเสียงประจําหลักเป็นขั้นที่สอง พนักงานอกเลขรางวัลกำลังทำการคานวยบัรหมายเลขเสียงประจำลักเป็นขั้นที่สองเด็กแกหมายเล 4, ขสี่ขอเสริมพนักงานอกเลขรางวัลที่ประจำอยู่ในตู้หมายเลขสี่พร้อมทางคณะกรรมการ,การได้ออกมาประจำนาทีอยู่อุปกรณ์ม้วงกลมพนักงานอกเลขรางวัลจะได้ทำการหมุนอุปกรณ์ม้วงกลมเป็นขั้นที่สองการจัดตั้งบริษัทพนักงานสุรบดีวิทยาวิศวะพิเศษกีฬาพัฒนาบ้านพัก ขอกับใจน้ำคณะกรรมการขอให้พนักงานออกเล่รางวัลได้จับอณัยบานเลยนำไปวางไว้อยู่บนห้องหับอยู่ที่ตำแหน่งหลักห้อยพนักงานออกเลขรางวัลจะได้ทำการมูนอุปกรณ์เลิกเสียงประจําหลักเป็นขั้นที่สาม กเลยรางวัลกำลังทำการไขนบานมาเลขเสียมประจำลกเป็นครั้งที่3ไเด้แก่มาเลขก3ขอเสริมพนักงานออกเล่ยรางวัลที่ประจำอยู่ในตู้ม,มาเลขก3พร้อมทางาคณะกรรมการได้ออกมาประจำนาทีอยู่อุปกรณ์งล้ลงพนักงานออกเล่ยรางวัลจะได้ทำการมุลอุปกรณ์ม้วงเป็นครั้งที่3 คณะกรรมการคอยพนักงานออกเล่นรางวัลได้จับอเนอยบานและนําไปวางไว้วอยู่บนห้องหับอยู่ที่ตําแหน่งหลักพันพนักงานออกเล่นรางวัลจะได้ทำการหมุนอุปกรณ์เลขเสียงประจําหลกเป็นขั้นที่4 กเล่ลังวันกำลังทาการขนยบันมาเีกเสียงประจําลักเป็นขั้นที่4ได้แก่หมายเลขสองขอเสริมพนักงานอกเล่รางวันที่ประจําอยู่ในตู้มาเลขสอพร้อมทางคณะกรรมการได้ออกมาประจํานาทีอุปกรณ์งกลมพนักงานอกเล่รางวัลจะดําเนิการมุลอุปกรณ์งกลมเป็นขั้นที่4พาาสลังสมเจุดัเซสประเทศ ขอขอบใจน้ำคณะกรรมการคอยพนักงานอกเลียรางวัลได้จับอในใยบานและนนำไปวางไว้อยูบ่บนห้องหับอยู่ที่ตำแหน่งลักมืน่นพนักงานอกเลียรางวัลจะได้ทำการหมนอุปกรณ์เล็กเสียงประจำลักเป็นขั้นที่5 เลขรางวัลกำลังทำการคายนื้บาตหมายเลขเสียงประจำหลักเป็นขั้นที่5้าเดเกอร์หมายเลขห้ขอเสริมพนักงานอกเล่นรางวัลที่ประจำอยู่ในตู้หมายเลขห้าความทางคณะกรรมการได้ออกมาประจำนาทีอยู่อุปกรณ์ลุงกงพนักงานอกเล่นรางวัลจะได้ทำการเมืออุปกรณ์ลุงกงเป็นขั้นที่5เป็นการทำงานพัฒนาโดยหอต้องอนสิ่งผิดปกติปกติเกิดขึ้นเมื่อคนไดใดที่จะสามารถทำอารมณ์ได้ ก็กอบใจน้ำคณะกรรมาการคอ,อยพนักงานนกเล่รางวันได้จับนลยบาลเลยนำไปวางไว้อยู่บนห้องหบับอยู่ที่ตำแหน่งหลักสิบเ <c oughs> ลยนลยบานมาเลขเซียงประจำลักก็เลยเพียงหน่วยเดียวเท่านั้นก <c oughs> อกอบใจน้ำคณะกรรมาการ พนักงานออฟเล่ยรางวันกำลังทำการขายนโยบายหมายเลขเสียงประจำเป็นครั้งที่6ซึ่งเป็นครั้งสุดท้ายได้แก่หมายเลข6ขอเสิมพนักงานออกเล่นรงนงงา,รานวนนงวันที่ประจำอยู่ในตู้หมายเลข6กความทางคณะกรรมาการได้ออกมาประจำนาทีอยู่อุปกรณ์งงกงมขอเซิญคณะกรรมาก,การได้ยกคอนโยกเพื่อเหตุทางโยบายตกลงมาสู่บนลูกหาดทางด้านนอกขอเซิญ ขบใจน้าคณะกรรมการคอยพนักงานออกเล่นรางวัลได้จับอเนวยบานเลยนำไปวางไว้อยู่บนห้องหับอยู่ที่ตำแหน่งลักหน่วย <c oughs> ในเวลานี้หเนวยบานทุกงวกนวยบานก็ได้ถือนำไปวางไว้อยู่บนห้องหับตามตำแหน่งที่เสียงได้เป็นทีเฮียพ้อยต่อไปคอยพนักงานออกเล่นรางวัลได้จับอเนวยบานเลยทำการขายเนวยบานเพื่อจะเสนอผลการออกเล่นรางวัลย่างเป็นทั้งการ ในเวลานี้พร้อมแล้วทีจะประกาศผลการออกเลขรางวัลให้บรรดาทานได้ับรทราบผลการออกเลขรางวัลหวยพัฒนาประจําวันที่99ออกข้าววันที่88เดือนสิงหาปี2004รางวัลเลขหกโตเลขที่ออกได้แก่หมายเลข988239 988 2องาเลขห้ตัวได้แก่หมายเลขแปดแปดสองสามเดแดสองสามเลข4ี่ตัวได้แก่หมายเลขแปดสองสามเกดสองสามเลขสามตัวได้แก่หมายเลขสองสามเก้าสองสาเลขสอตัวได้แก่หมายเลขสามเก้าสามเก้าลขหนึตัวท้ายได้แก่หมายเลขเก้าหมายเลขเก้า ออกรางวัลเียกหกตัวก็ได้ออกมาสําเร็จเป็นทีเียบร้อยต่อไปเมนจะได้สืบต่อทาการออกเกลขรางวัลหวยน้าสัตว์ขอให้พนักงานออกเกลขรางวัลได้ออกมาประจํานาทีในโอกาสต่อไปขอเียนเสิ้นคณะกรรมาการผู้ต่างหน้าจากกระทรวงยุติธรรมได้เกียรติออกมาประจํานาทีอยู่อุปกรณ์หวยน้ำสัต์ เพื่อทำการออกเลขรางวัลขอเียนเซิร์นหวยนำสั์แมนนำใส้หน่อยบานทั้งมด4ีหน่อยบานและจะเสียงเอาซหน่อยบานมาเป็นผลการออกเลขรางวัล หน่วยบานหมายเลขนำสัตว์ขั้งที่หนึ่งได้แก่หมายเลขสองสองนำสัตว์เลขหนกกางเกหมายเลขสองสองนำสัตว์เลขหนกกัางเกหวยนำสัตว์ซื้อซีนำสัตว์ใด้หนึ่งเกมสามารถร่้นถืกรางวัลได้นับแต่รางวัลที่หนึ่งถึงรางวัลที่หก น่วยบานหมายเลขนำสัตว์ข้างที่สองได้แก่หมายเลขสองหกนำสัตว์เลขนาคบินหมายเลขสองหกนำสัตว์เลขนาคบินหวยนำสัตว์รางวันที่หนึ่งต้องถือสี่นำสัตว์เลี้ยงต่ำลำดับแต่สายหาขวาซื้อหนึ่งพันกีบหมูลารางวันห้าห้อยล้านกีบตอนหนึ่งรางวัน หน่วยบานหมายเลขนำสัตว์ขั้งที่3ได้แก,ก่หมายเลขหนึ่งสนาำสัตว์เลขแมวบ้านหมายเลข1 4ึ่สนาำสัตว์เลขแมวบ้านหว่วยนาำสัตว์รางวันที่6ต้องถือสี่น้ำสัตว์จะสลับอยู่ตำแหน่งใดก็ได้ซื้อ1นึ่งพันกีบหมูนคารางวัน10ล้านกรีบตอ่อหนึ่งรางวัน และหน่วยบานหมายเลขนำสัตว์ขั้งที่4ได้แก่หมายเลข12นามสองนำสัตว์เลขมากหมายเลข1 2, นสองนำสัตว์เลขมากขอขอบใจนันขนกข่ากรรมการผลการออกเลขรางวัลหวยนำสัตว์ก็ได้ออกมาสําเร็จเป็นที่เียบห้หอยต่อไปมันจะได้ทําการออกเลขรางวัลสลากพัฒนาหาทับสี่สิบห้าขอให้พนักงานออกเลขรางวัลได้ออกมาประจำนาทียกอุปรกรณ์อ,ออกเลขรางวัล ในโอกาสต่อไปขอเฮนเซิร์นคณะกรรมการผู้ต่างหน้าจากกระทรวงแถลงข่าววัฒนธรรมละท่องเที่ยวได้เกียรติึ้นมาประจำนาทีอยู่อุปกรณ์อกอกเลธิรางวัลขอเฮนเซิร์นสลากพัฒนาหา้คสิบห้าซึ่งเกี่ยวสมารถม่ได้ถึงสามรางวัล หลักพัฒนาหาทับ45หน่วยที่หนึ่งได้แก่หมายเลข37หมายเลข37ามลต้นการ0นาี หน่วยที่สองได้แก่หมายเลขสองเก 29, ้าหมายเลขสองเก้าหน่วยที่สามได้แก่หมายเลข08

กรณีมีเงินลำมืมอ,มอสะสมจะได้ลดลงกำลังจะเริ่มต้นสั่งจะเป็นาการจำนมือผู้ที่รายงานตัวจริงและหน่วยที่ห้าได้แกมหมายเลขสองแปดหมายเลขสองแปดขอขอบใจน้ำคณะกรรมการ การออกเลขรางวัลสลากพัฒนาหาทับ45ก็ได้ออกมาสําเร็จเป็นที่เฮียห้อยต่อไปเมนจะได้ทวนคืนผลการออกเลขรางวัลทั้งหมดแห้บรรดาธาดิรับทราบอีกครัง้งผลการออกเลขรางวัลหวยพัฒนาประจำวันที่เ19ออกข้างวันที่28เดือนสิงหาปี2564รางวัลเลขมกตกโตได้แก่หมายเลข9 8 8 2 3 9 เก้าแปดแปดสองสามเก้าเลขห้าตัวได้แก่หมายเลขแปดแปดสองสามเก้า แปดแปดสองสามเก้าเลขสี่ตัวได้แก่หมายเลขแปดสองสามคำถาสมที่กรลบที่ท right. ันครับสมอยู่ในขณะนี้ก็คือการถ่ายทอดสดผลการเรียกรางวัลหวยพัฒนาประจำงวดที่เก้าสิบเก้าในมณี้พื่นมจะทวนคืนทรกท่านนะครับสร้างบรรทึมอีกั้งหนึ่งกับเลขเสียงหกตัวหมายเลขที่ออกได้แก่หมายเลขเก้าแปดแปดสองสามเก้าเลขเสียงห้าตัวหมายเลขที่ออกได้แก่หมายเลขแปดแปดสองสามเก้าเลขเสียงสี่ตัวหมายเลขที่ออกได้แก่หมายเลขแปดสองสามเก้าเลขเสียงสองตัวหมายเลขที่ออกได้แก่หมายเลขสองสามเก้า เลขเสียง2โตหมายเลขทองลีแก่หมายเลข3าและเลขหนึ่งตัวท้ายหมายเลขทองลีแก่หมายเลขเกจากนั้นสืบตอนในการออกเลขหวยนาสัตว์เสื่งผลการเลขหวยนาสัตว์มีดังนี้หมายเลข2อนสองนสัตว์ดกกังแก่หมายเลข2อง้ําสัตว์นาคบินหมายเลข 1- นึําสสัตว์แมวบ้านและหมายเลข1นึ่งสองนสัตว์มาาจากนั้นสืบตอนในการออกเลขสลักพัฒนาหาดทับสี่สิเสงผลการออกเลขรางวัลสลักพัฒนาหาดทับสีมีดังนี้ได้แก่หมายเลข37หมายเลข2อเ หมายเลข0 8หมายเลข16และหมายเลข28นี่ก็คือผลการเลขรางวันหวยพัฒนาประจำงวดที่99ในมือน